แม่น้อยทำสวนสวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนตกนะคะ ตกแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ พยากรณ์อากาศบอกว่าจะตกวันที่ 20 แม่นมากเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ครึ้มๆทั้งวันแต่ว่าไม่ตก วันก่อนก็ครึ้มแต่ไม่ตก ดูยอดฟักทองเราเนี่ยพันขึ้นไปถึงต้นมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วนะคะ พันหมดแล้วค่ะ ไม่รู้ว่ามะม่วงจะตายไหมนะคะ แต่คือฟักทองเนี่ยเขาติดลูกนะคะ แต่แม่น้อยไม่รู้ว่าต้องไปทำยังไงนะคะ ลูกเขาถึงจะไม่หล่นเนาะ ติดหลายลูกเลยค่ะ ไม่ได้ปลูกนะคะ เขางอกเองค่ะ เอามากินแล้วก็โยนทิ้งไว้ใต้ต้นน้อยหน่าเพชรปากช่องเนี้ยค่ะ เนี่ยโคนเขาจะอยู่ โคนจะอยู่ใต้ต้นน้อยหน่าเพชรปากช่องเลยค่ะ แม่น้อยเอาเม็ดเอาข้างในเขานะคะ มาโยนทิ้งไว้ให้เป็นปุ๋ยแล้วทีนี้เขางอกนะคะ เมล็ดที่สมบูรณ์มั้งคะ จะงอกนะ 1เมล็ดเองค่ะ แล้วเขาก็รามมานี่เลยค่ะ มาพันต้น ยึดต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็กำลังจะขึ้นมา มีอยู่เถาหนึ่งกำลังจะเลื้อยมาที่แปลงของผักกูดเรานะคะ นู่นนะคะ เห็นไกลๆนู่นน่ะ กำลังจะเลื้อยมาที่ผักกูด เนี่ยค่ะ ยอดเนี้ยกำลังจะมายึดพื้นที่ของต้นผักกูด เดี๋ยวรอดูว่าลูกเนี้ยจะติดจะทนจะอยู่หรือเปล่านะคะ หลายลูกเลยค่ะ พันกันโอ้โห ดู <laughs> พันต้นมะม่วงจนแบบไม่เหลือพื้นที่เลยค่ะ ดูสิเดี๋ยววันนี้แม่น้อยจะมาเก็บผักติ้วอีกแล้วนะคะ เอาไปใส่ต้มส้มปลากระพงแดงค่ะ นี่ฝนตกอยู่นะคะ ตกโปรยๆค่ะ เมื่อเช้าตกหนักไปแล้ว เนี่ยอ่อนใจ อ่อนใจกับฟักทองเราเนี่ย ทำไมต้องไปยึดพื้นที่ไปรักมะม่วงน้ำดอกไม้ขนาดนี้เนี่ย เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เราต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลา กว่าสิพ้อได้สบสายตา อยู่ต่อหน้านี้ โอ้ย เสียงไม่มีแล้วค่ะ เช้าๆ พ้อกันแล้ว แล้วบ่อยากสิจากกันไป บ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน ด้วยฮักมั่นที่สองเฮามี พ้อกันแล้ว ขอให้อยู่จากมื้อนี้ไป ฮอดเมื่อตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร นึกถึงเพลงพอดีเลยค่ะ เห็นฟักทองเลื้อยพันมะม่วงน้ำดอกไม้ เพลงนี้พอดีเลยค่ะ คนที่คอยฮักแท้มาดน พ้ออีกคนที่พร้อมย่างกันไป สวรรค์คงรับรู้ได้ในคำอ้อนวอน คนสุดท้ายที่เฮาสิฮัก ฮักสิดนบ่คือเทื่อก่อน คือกับตอนเคยเจ็บมาย้อนบ่ฮู้ว่า ไปแล้วค่ะ เสียงก็ไม่มี จะไปเก็บผักติ้วไปใส่ต้มส้มปลา ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ใส่เครื่องไปแล้วหอมแล้ว เดี๋ยวเอาผักติ้วไปล้างๆ แล้วก็เอาปลาใส่ แล้วก็จะได้ซดน้ำร้อนๆ เปรี้ยวๆ หอมๆ ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดนึง กะปิ แล้วก็พริกขี้หนูตำใส่กระเทียมค่ะ ใส่หัวหอมตะไคร้นะคะ หั่นหัวหอมหั่นตะไคร้ใส่นะคะ ใส่เกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ให้กลมกล่อม อร่อยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ แม่น้อยนะคะ มีอะไรที่จะแนะนำแม่น้อยก็ติชมแนะนำได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ